ยาวเลยค่ะใช่ค่ะ
ฝนตกมากเลยนะครับณตอนนี้นะครับนี่นะครับ FC ก็มาชมบรรยากาศนะประตูนะครับ ประตูที่ คุณตั้ม นะครับ เสร็จแล้วทำเสร็จแล้วนะครับ เหลือรอเลิกเปิดใช้งานนะครับ นี่นะครับ เหลือรอเลิกเปิดใช้งานนะครับ FC นี่นะครับ ประตู เสร็จแล้วนะครับ ประตูเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ FC เห็นองค์ปู่พอดีเลยนะครับ แล้วก็ประตูนะครับ ประตูนะครับ ประตูจะอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็คือ นี่นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งถนนนะครับ นี่นะครับ จะเป็นฝั่งถนน นะครับ นี่นะครับ เมื่อเราหันหลังให้ประตูนะครับ พระพรหมก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะมาอยู่บริเวณพระพรหมตรงนี้นะครับ เห็นพระพรหมนี่เลยนะครับ นี่นะครับ เห็นพระพรหมเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ เมื่อ
ต้นฮักไม่กลัวเปียกนะเขาไม่กลัวเปียก
นี่นะครับ แล้วก็อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เห็น ประตูนะครับ พอออกไปแล้วนะครับ ก็จะเจอองค์ปู่พอดีเลยนะครับ นี่นะครับ เจอองค์ปู่พอดีเลยนะครับ FC นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับ หลังจากพิธีเอิ้นขวัญเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากพิธีเอิ้นขวัญเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็
ขอรักจริงทำไมไม่ขอให้ไม่ได้
เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
สวัสดีค่ะฝนตกคนเก่งช่วยลุงป้าเป็นผู้บริสุทธิ์ให้กำลังใจน้องแอนอย่าทิ้งลุงป้านะจ๊ะค่ะ
นี่นะครับ
เดอังสุมาสวัสดีค่ะพี่แอ
นี่
นสวยขึ้นจริงค่ะขอบคุณมาก ไข่ ไข่ละคะ11ค่ะ แม่คำใสเห็น11นะคะส่วน
นี่นะครับ
แม่จำลอง02ค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าบ้านลุงนะครับ ตอนนี้นะครับ
นี่แหละค่ะฝนตกค่ะฝนตก
ยายครับ
รอตรงนี้แหละเดี๋ยวรถลุงจิมมาค่อยขึ้นรถ
อันนั้นก็ค่าอะไรเด้อบ่ค่าแปลทีแล้วนะย่ายืนเมื่อยเด้อ
แล้วจะดก
พูดแล้วพูดแล้ว
อันคนเฒ่าเด้สิ
นี่นะครับนี่นะครับยายอุ่นก็หลังจากที่ทำพิธีเอิ้นขวัญแล้วนะครับ ก็กลับแล้วนะครับ ยายสวัสดีครับยาย
เดี๋ยวแป๊บเดียวลุงจิมมาแล้ว
น่าจะมาเอ็ดถือวับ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 
ถ้าก็ลงคลิปของเราอยู่หั่นแหละ
นะกำลังมา
ลงคลิปลงไลฟ์อยู่หั่นแหละ
นะคะ ลูกคิดไว้แล้วบอก
เนาะ
ยากไม่เอก็ไม่ทันโทรไปถามอยู่ได้เฮ้ย
อันก็เราไปเยี่ยมเขามีให้เยี่ยม
อันล่างคนไปโรงพยาบาลแล้วบอกฮะ
แล้วพอมีเขาเยี่ยมได้ ไปแล้วไปโรงพยาบาลนี่เป็นประทัน
นะ
นี่ครับเป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับผม
แต่ถ้าถึงมือหมอแล้วไม่เป็นไร
อ๋อ9 โมง9 โมงเลยเขาขอเขาช่องกล้อง
เออ
ไปนะ9 โมงมื้อนี้
เออ
นะครับ ตอนนี้ยายอุ่นก็รอกลับอยู่นะครับรอกลับบ้านอยู่นะครับโดย
อีแอนน่าว้าวเขามีเขาเยี่ยมได้ไม่ต้องมาบอก
ลุงจิมมี่ก็จะไปส่งนะครับลุงจิมมี่ไปส่งนะครับผม
เนาะ
นะครับ ก็ขออภัยนะครับนี่นะครับคอมเมนต์ก็ นะครับ ไม่อ่านยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยนะครับยายอุ่นแข็งแรงดีนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับ แม่ดาก็กำลังเตรียม
ขึ้นรถเลยเด้อ
ไปส่ง
ไป
นะครับ ไปส่ง
ส่งก็ได้ดอก
ยายอุ่นอยู่นะครับนี่นะครับ ก็ไปส่งยายอุ่นกันครับ
วันนั้นผมไม่ได้ไปทำบุญที่วัดนะครับเพจสัมภเวสีเลยมาขอส่วนบุญกับผมเยอะเลยวันนี้นะครับ
นี่นะครับแม่ดาก็ส่งยายอุ่นนะครับกลับนะครับ
ไม่ทำ
แกไม่โตแล้วเรื่องได้น่ะ
ไม่ทำค่ะ ไม่ทำงานบอก
จ้า
นี่ครับยายอุ่นก็นะครับ ส่งยายอุ่นกลับกันนะครับนี่นะครับป้าแตนก็มาส่งยายอุ่นด้วยนะครับ
พอดี
นี่ครับก็
อ้าวแล้วลงก็ลงไม่ได้สิเนาะเอาไว้ ครับ ค่ะขอบคุณนะคะกลับแล้วนะ
นี่ครับ ป้าแตนก็มาส่งยายอุ่นแล้วนะครับ หลังจากมาทำพิธีเอิ้นขวัญให้กับป้าแตนนะครับนี่นะครับ โดยลุงจิมมี่ขับรถไปส่งนะครับ
เดี๋ยวมาน้อยออก
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ
เดี๋ยวมะขามก็ถนนจะไปวิ่งเล่นน้ำฝนนะฮะ
ไปทำกับข้าวกินแล้วนะคะ
พอวิ่งเมื่อเช้าก็ออกนะถ้าเปิดหลังบ้านแล้วมันก็จะวิ่ง
เมื่อวาน
นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับยายอุ่นกลับแล้วครับคุณป้าลำไพ
เมื่อวานมันอยากจะออกมาก
ขังไว้เลยค่ะ
นะครับ
ขังเลยป้าล็อกประตูด้วย
เป็นไรล็อกเปิดได้
ขังเลยล็อกเลยค่ะ
เปิดได้อยู่
นี่นะครับลุงก็ป้าก็เข้าบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เอ็ดนะคะเป็น
นะครับ ก็ทำพิธีเอิ้นขวัญเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ แล้วนั่นก็เป็นบรรยากาศนะครับ
เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ แอดแอนเตรียมที่จะ
ดีใจ ด้วยนะครับ
ใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ตัวนี้นะคะ
นี่ครับ FC ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้เลยนะครับ